TechAutoTalk.
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว TechAutoTalk ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงรถรุ่นใหม่ล่าสุด รถไฟฟ้าที่เพิ่งออกของค่าย Volvo ครับ ใช่แล้วครับ ใครที่ติดตามข่าวคราวในระดับโลกอยู่จะทราบว่ากำลังเป็นที่ฮือฮามากสำหรับรถยนต์ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ รุ่นจิ๋วของ Volvo ที่บอกว่าเป็นรุ่นจิ๋วเพราะเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ แต่ว่าสมรรถนะกลับไม่จิ๋วไปด้วยนะครับ มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง สามจุดสี่ วินาที ราคาเริ่มต้นยิ่งเร้าใจเข้าไปใหญ่ครับ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นนะครับ และรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาที่ผมเห็นแวบแรกแล้วต้องร้องว้าว เป็นรถที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ นอกจากรุ่นที่เป็นรุ่นปกติแล้วเนี่ย เขายังจะมีรุ่นพิเศษที่เป็นรุ่น แต่งแบบออฟโรด เป็นรุ่นที่เรียกว่า cross country เราเคยเห็นมาแล้วของ Volvo ที่เป็นแบบแต่งยกสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นรุ่น cross country ก็ตัว cross country นี่ก็คิดว่าจะออกสู่ตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยน่าจับตาทีเดียวครับ เอาละครับ วันนี้เอามาดูใน detail กันหน่อย Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ รถไฟฟ้าคันเล็ก คันจิ๋วคันนี้เป็นรถที่อยู่ใน B segment นะครับ รถขนาดเล็ก แต่กลับเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ Volvo แหละครับ เพราะว่าวันนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะมันมีความสำคัญรถเล็ก แต่เป็นเป้าหมายการดำเนินการที่น่าสนใจ เพราะว่า Volvo ทำราคาออกมาได้เอ่อเป็นที่ตื่นตะลึงสำหรับคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่ราคาอย่างเดียว แต่สมรรถนะอย่างดีด้วยครับ Volvo วางแผนที่จะขายเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็คือไม่ขายรถยนต์เครื่องยนต์แล้ว หรือแม้แต่ Plug-in Hybrid Electric Vehicle หรือ พี เอช อี วี เนี่ย ก็จะไม่ขายด้วยครับ คือในเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนะฮะ ก็หรือ สองพันสามสิบ เนี่ยนะครับ เอ่อ ก็อีก เจ็ด ปีข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้ รถยนต์แบรนด์ Volvo เนี่ยกลายเป็นรถยนต์แบรนด์ที่เป็นกลางทางคาร์บอน หรือ carbon neutral ให้ได้ นะนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทาง Volvo เองเนี่ยต้องพยายามที่จะเลิกขายรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์และ Hybrid Plug-in ซึ่งยังมีเครื่องยนต์อยู่นะครับ แล้วก็การพัฒนาการของ Volvo ผมว่าเขาเป็นได้แบบก้าวกระโดดมากมายทีเดียว เพราะว่าหลังจากที่ Volvo เองเนี่ย มาถูก Take Over โดยบริษัทจีนก็คือ Geely เนี่ยครับ นะและแน่นอน Geely เขาก็เป็นผู้นำในการ ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว เขามีเทคโนโลยีเรื่องการขับเคลื่อนขับเคลื่อนของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยการมาจับมือกับค่ายสวีเดนอย่าง Volvo แล้วก็มีการดีไซน์ที่เป็นคือ engineering ของสวีเดน ถือว่าดีมากอยู่แล้ว ทั้งในแง่ความปลอดภัยในแง่ความหรูหรา ความสวยงาม พอมาจับกับ จีลี่ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับ ทำให้ Volvo สามารถ transform ตัวเองจากผู้ผลิตรถยนต์ปกติซึ่งยอดขายไม่ค่อยจะปังเท่าไหร่ แต่พอปรับตัวเป็นผู้ขายรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ออกรถยนต์ไฟฟ้า รุ่นใหม่ๆมาหลายรุ่นหน้าตาดูดีฮะ อย่างเช่น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge หรือว่า ซี สี่สิบ อี วี นะหรือ ล่าสุดเลยจริงๆที่เพิ่งออกไปเปิดตัวไปไม่นานผมก็ทำคลิปไว้นะครับ คือ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ที่ไฟหน้ามันเป็นเหมือนค้อน เทพเจ้าธอร์แล้วมันเปิดตาได้แล้วมีไฟ daytime running light ปิดอยู่ข้างหน้า แต่ว่าข้างในมี headlamp คือไฟไฟหน้าอยู่ข้างในอีกที แม่ก็เรียกว่าเป็นฮือฮาแล้วผมก็ทำคลิปไว้ในช่อง Tech Auto Talk ด้วยใครที่สนใจไปดูย้อนหลังได้นะครับ คราวนี้ย้อนกลับมาที่ตัว ซี เอ็กซ์ เอ่อโทษที อี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวใหม่ที่กำลังจะออกเนี่ยถือว่าเป็น เอ่อเรื่องที่ใหญ่ที่สุดทางด้านการตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าของ Volvo เลยนะครับ เพราะมันมี การทำวิเคราะห์วิจัยแล้วก็ทำราคาออกมาได้น่าสนใจคือ สามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งจุดสอง ล้านเศษๆ ก็เป็นราคาที่เรียกว่าไป กระทบกระแทกกับรถยนต์หลายรุ่นที่อยู่ในตลาดได้สบายๆ ในขณะเดียวกันถ้าเราดูการออกแบบภายนอกเนี่ยครับ เอ่อ เรียกว่า Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นใหม่เนี่ยมีครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่ดูดีนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ Volvo มีเยอะอยู่แล้วนะครับ แน่นอนนะฮะ หลายคนก็ตัดสินใจละว่า โอ้โห แค่เห็นรูปลักษณ์นี่ก็ <laughs> อยากซื้อละ ยังไม่ใช่แค่นั้น พอเข้าไปดูข้างในเนี่ยก็มีอะไรรายละเอียดที่น่าสนใจ เยอะมากครับนะ แล้วก็คนที่เป็นแฟน Volvo ผมเชื่อว่าเห็นรถคันนี้แล้วต้องอยากได้ วันนี้ อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเขาพร้อมที่จะให้มีการสั่งซื้อแล้วในทั่วทวีปยุโรปนะฮะ ส่วนตลาดอื่นๆ Volvo ก็ยังรออยู่นะฮะ ในอเมริกานี่รู้สึกจะเปิดให้ pre-order ได้นะครับ คือสั่งจองล่วงหน้าได้ ส่วนตลาดเอเชียหรือบ้านเรานี่ก็ต้องร้องเพลงรอไปก่อนนะครับ เพราะว่ายัง Volvo ยังไม่กำหนดแหละ แต่ว่าผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเอาเข้ามาขายในเมืองไทยเร็วๆนี้ ถ้า ถ้าสามารถที่จะทำราคาได้ดีนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าราคา ไม่เกิน สอง ล้าน ล้านปลายๆเนี่ย ผมว่าฟัดพอฟัดพอเหวี่ยงกับ Tesla ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเชื่อว่าสามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับ Tesla ได้ แต่ถ้ายิ่งเอามาตั้งโรงงานผลิตในเมืองไทยนี่ยิ่งโอ้โหสนุกแล้วครับ เอาละจะลองมาสรุปง่ายๆสำหรับรถ อี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะครับ มีด้วยกัน สอง รุ่นครับ รุ่นแรกคือรุ่น ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือ Rear Wheel Drive Rear Wheel Drive นะครับ รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือ All Wheel Drive นะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย ทั้งสองรุ่นมีขนาดเท่ากันคือ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาวนะฮะ แต่ว่าใช้ได้จริง หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะฮะ ก็ต้องเหลือติดก้นไว้หน่อยหนึ่ง ไม่ให้ไม่ชาร์จหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองรับการชาร์จสูงสุดเนี่ยนะฮะ ดี ซี ชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ ก็ถือว่าเร็วมากๆแหละสำหรับรถที่เป็นรถยนต์ที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แบตเตอรี่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวเลขที่เขาให้มาคือ ยี่สิบหกจุดห้า นาทีนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะ ก็พอสมควรสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดเล็ก สามสิบเจ็ดจุดเก้า ลูกบาศก์ฟุตนะครับ ส่วน detail ที่ไม่เหมือนกันก็มีหลายส่วนด้วยกัน มาดูทีละรุ่นแล้วกันนะครับ รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังก่อนครับ ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยมีมอเตอร์ตัวเดียวขนาด สองร้อยหกสิบแปด แรงม้านะครับ ให้แรงบิด สามร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาแค่ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น นี่แค่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ทำระยะทางต่อการชาร์จได้ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง น้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ All Wheel Drive มีมอเตอร์ สอง ตัวครับ ขับหน้าและขับหลังนะ มีมอเตอร์ตัวหนึ่งขับคู่หน้า อีกตัวหนึ่งขับคู่หลัง รวมแรงม้าออกมาได้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า โดยเขาแบ่งการ กำลังแรงม้ามอเตอร์ล้อหน้าใน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้อหลัง สองร้อยหกสิบแปด สำหรับแรงบิดนะครับ โอ้โห กระโดดขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ตัวนี้แหละครับ เร้าใจมากๆ สามจุดสี่ วินาที ก็เรียกว่าขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดในรถ segment นี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทำระยะทางการชาร์จต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ย All Wheel Drive เนี่ยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตร น้ำหนักโดยรวมนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม นี่คือสเปคคร่าวๆของรถยนต์ อี เอ็กซ์ สามสิบ รถยนต์ไฟฟ้าตัวใหม่ รุ่นเล็กราคาไม่แพงจาก Volvo ครับนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยอาจจะ ลองติดตามข่าวคราวจากบริษัท Volvo ประเทศไทยนะว่าจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่ พอเห็นสเปคแล้วนะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับ การที่เอามอเตอร์สองตัวไปใส่ในรถ อี วี คันเล็กๆ อย่าง อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยก็เรียกว่าทำให้เจ้า อี เอ็กซ์ สามสิบ All Wheel Drive เนี่ยกลายเป็นจรวดทางเรียบขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ก็ส่วนรุ่น Rear Wheel Drive ศูนย์ถึงร้อยภายใน ห้าจุดหนึ่ง วินาทีเนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้า All Wheel Drive สามจุดสี่ วินาทีเนี่ยเรียกว่าแรงมากๆ เรียกว่าหลังติดเบาะนะครับ ถ้าเรามาดูจริงๆ เจ้ารถคันจิ๋วคันนี้เนี่ย สามจุดสี่ วินาทีเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยผมว่าเร็วกว่ารถสปอร์ตหลายคันนะ ไม่ว่าจะ Ferrari หรือ Porsche นะครับเอ่อแล้วตัวเลขเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะแซงหน้าเอ่อเจ้า Performance Model Y Performance นะฮะไปด้วยนะครับ ตัว Performance ทำได้ สามจุดห้า วินาทีนะศูนย์ถึงร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยทำได้ สามจุดสี่ ฮะ ก็เลยแซงหน้า Model Y Performance ไปจุดหนึ่งวินาทีนะครับ แม่เรียกว่าไม่รู้แกออกแบบมาเพื่อ เอ่อตัดหน้า ทาง Tesla Model Y Performance ด้วยหรือเปล่า แหมตัดไปนิดเดียวนะครับ เรียกว่าสุดจริงๆนะฮะคันนี้นะครับสำหรับ ใครที่ติดตามสื่อทางค่ายอเมริกันเนี่ยเขาก็มีการเอาเจ้ารถ อี เอ็กซ์ สามสิบ ไปเทียบกับ Chevy Bolt ซึ่งก็เป็นรถที่มีไซส์ไล่เลี่ยกัน เขาเอา อี เอ็กซ์ สามสิบ ไปเทียบกับ Chevy Bolt ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะที่ขายในปีที่แล้ว เริ่มจากช่วงเวลาเออหรือระยะการวิ่งนะฮะที่ทำได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เอ่อเจ้า Chevy Bolt ทำได้ สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร แต่ว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยทำได้เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตร คือมากกว่าเอ่อเจ้าเอ่อ Chevy Bolt นะครับนะ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะตัว อี เอ็กซ์ สามสิบ สี่ร้อยยี่สิบหกจุดห้า ส่วนแบตเตอรี่นะครับของ Chevy Bolt เนี่ย หกสิบห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ อี เอ็กซ์ สามสิบ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวคือเล็กกว่า หนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ เอ่ออัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย โดยประมาณเนี่ยครับทาง Chevy Bolt ใช้ หกจุดห้า วินาที ส่วน อี เอ็กซ์ สามสิบ มี สอง ตัว ตัวแรงเนี่ย สามจุดสี่ วินาที ส่วนตัวธรรมดาขับล้อหลัง ห้าจุดหนึ่ง วินาที ซึ่งก็ชนะ Chevy Bolt ทั้งคู่นะครับ เอ่อ output สูงสุดเนี่ยว่าเรียกว่าตัวมอเตอร์แล้วกันนะครับเอ่อขับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะเป็นถ้าเป็นรุ่นของเอ่อ Chevy Bolt นะฮะส่วน อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลวัตต์ก็ ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับส่วนถ้าเป็นตัวขับสี่เนี่ยสามร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์ก็เรียกว่า ชนะขาด แรงบิดนะครับของ Chevy Bolt สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรส่วน อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยก็ สามร้อยหกสิบสามนะถ้าเป็นรุ่น Rear Wheel Drive ขับล้อหลังนะครับถ้าขับสี่เนี่ยรุ่นโดดไปไกลมาก ห้าร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ เรามาดูการออกแบบของ อี เอ็กซ์ สามสิบ กันบ้างนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าโอ้โหออกแบบดูดีทั้งภายในและภายนอกเลยก็เป็นรถเล็กที่ ไม่ทิ้งความหรูหราสง่างามแบบสไตล์ Volvo อ่ะก็คือมองป๊าบนี่เห็น ดี เอ็น เอ ของ Volvo ลอยมานะฮะก่อนหน้านี้ Volvo มีการปล่อยภาพแบบวอบแวมแวมที่เป็น teaser ของเจ้า อี เอ็กซ์ สามสิบ ออกมาก่อนให้เราเห็นเป็นเดือนแล้วล่ะแต่ว่าเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ล่าสุด Volvo ก็ปล่อยภาพ อี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวจริงออกมาที่จะขายแล้วเนี่ยออกมาแบบเต็มๆหลายสิบภาพให้สื่อทั่วโลกนะครับผมเองก็มีโอกาสได้ดูคลิปด้วยเหมือนกันนะครับคลิปที่เป็นเข้าไปเปิดดูในรถไปอะไรต่างๆเนี่ยจากภาพที่เห็นเนี่ยก็ออกบอกได้เลยครับว่าการออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยดูทันสมัย สไตล์แบบเป็น cockpit ของนักบินนะประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีความมินิมอลคือไม่ใส่อะไรไปรกมากจนเกินไปเน้นไปควบคุมกันที่จอสัมผัสที่อยู่ตรงกึ่งกลาง แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจากจอสัมผัสที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่ คือปกติเวลาเรานึกถึงเก๊ะเก็บของเนี่ยมันจะไปอยู่ทางฝั่งขวาคือคนนั่งที่อยู่ข้างเราอะแต่ว่าเออเหมือนกับว่าเขาเห็นใจคนขับที่อาจจะแบบขับคนเดียวแล้วจะยื่นไปเอาของลำบากก็เลยเอาเก๊ะเก็บของมาไว้ตรงกลางเป็นเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับก็เรียกว่าดีไซน์แปลกดีเหมือนกันแล้วก็เอ่อมีที่วางลงมาข้างล่างนี่ก็เป็นที่วางของจุกจิกมีที่ชาร์จ โทรศัพท์แบบไร้สายก็เป็นมาตรฐานของรุ่นใหม่ๆอยู่แล้วนะฮะช่องแอร์นี่เป็นแบบแนวตั้งนะครับแล้วก็สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับเอ่อแล้วก็มีไอตัวช่องแอร์นี่มันประกบอยู่ติดสองฝั่งของตัวจอภาพ ที่อยู่ตรงกลางไอตัวจอทัชสกรีนนะครับเอ่อแล้วก็ด้านซ้ายสุดขวาสุดของคอนโซลก็เป็นช่องแอร์แนวตั้งหน้าตาเหมือนกัน นะก็เรียกว่าวัสดุเนี่ยผมไม่แน่ใจนะดูแล้วเหมือนจะเป็นวัสดุ กึ่งกึ่งรีไซเคิลอยู่นิดๆนะเพราะเขาแบบอนุรักษ์โลกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเบาะนั่งถ้าเป็นคอนเซปต์เดียวกับ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เนี่ยมันก็น่าจะไม่ใช่หนังแหละจะเป็นวัสดุที่ Volvo พัฒนาขึ้นพิเศษ ไปเอาส่วนประกอบของพืชของอะไรมาใช้ด้วยนะครับ ก็มีความนุ่มเนียน นะเหมือนหนังแต่ไม่ใช่หนังนะครับ ออกแบบดูทันสมัย เรียกว่าไม่แพ้รถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายอื่นๆนะที่กำลังออกมาในช่วงนี้นะครับ ส่วน พวงมาลัยนะครับ ผมว่าแหมเขาออกแบบ conservative มาก ดูวนโววนโวมากๆนะครับ เป็นคือไม่ได้ดูทันสมัยอะไรขึ้น แต่ดูก็ก็โอเคแล้วครับ มันก็สามารถใช้งานได้ มีฟังก์ชันครบ แต่ว่ามองดูพวงมาลัยแล้วก็ก็คือรถ Volvo ดีไซน์แบบสไตล์ ดี เอ็น เอ เขาเลยนะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยเรียกว่าเป็นเพดานกระจกก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระจกแผ่นใหญ่มากนะเพราะว่าผมว่าจุดประสงค์หนึ่งก็คือเอ่อเขาต้องการให้หลังคามันโปร่งรถรถยนต์มันคันเล็กครับไม่ใหญ่มากก็ถ้าหลังคาโปร่งเนี่ยคนที่นั่งภายในก็รู้สึกสบายขึ้นโปร่งขึ้นนะไม่ถูกกดนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเอามาใช้เมืองไทยเนี่ยผมว่า อันนี้ก็อาจจะต้องมีการแบบติดฟิล์มเอ่อที่แบบแจ๋วๆมากๆนะครับเพราะนั้นแอร์ข้างในจะเอาอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่า Tesla ก็น่าจะมีปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะแล้วก็รถหลายรุ่นนะฮะที่เป็นหลังคาแก้วเนี่ยนะมาใช้เมืองไทยเนี่ยผมว่าปราบเซียนนะครับก็อาจจะมีระบบแบบเอ่อ ไม่รู้สิอาจจะเป็น option เสริมเปิดปิดแบบเป็น hard top ปิดมาบนกระจกอีกทีนะฮะก็ทำให้มันเป็นตัว insulator ป้องกันความร้อนอันนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะทำหรือเปล่านะครับ ใครคิดว่าพูดตรงนี้เนี่ยนะเอ่อ อี เอ็กซ์ สามสิบ คงจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วแต่จริงๆยังไม่หมดนะครับ ข่าวออกมาว่า Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยจะพัฒนารุ่น Cross Country ขึ้นมาด้วยนะครับคือเป็นรุ่นตัวลุยๆฮะตัวดุเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะก็เรียกว่าเออผมเห็นรูปแล้วล่ะก็เรียกว่าชอบเลยใครที่เป็นสายลุยนะครับเอ่อแล้วก็ไม่อยากใช้รถเครื่องยนต์แต่ว่าผสมความหรูหราเข้าไปด้วยนะฮะเป็นรถ โฟร์ wheel ที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับ Volvo เอาเอ่อเจ้า โฟร์ wheel อี เอ็กซ์ สามสิบ All Wheel Drive มาปรับโฉมเติมแต่งอะไรเข้าไปยกความสูงขึ้นมานิดนึงติดแหลกนู่นติดนี่เข้าไปเนี่ยนะเปลี่ยนยางให้มันใหญ่ขึ้น ก็ดูดุไปอีกแบบครับ แต่ พอดูดุแล้วเนี่ยแน่นอนบอกว่าสมรรถนะก็ต้องกระทบแหละเพราะว่า สายลุยก็ต้องไม่ได้คิดจะซิ่งอะไรมาก <laughs> นะนะอาจจะไปวิ่งในป่าในเขาอะไรมากหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเสียเรื่อง aerodynamic ไปเพราะมีติดพวก part ต่างๆเพิ่มขึ้นรอบคันหลังคาก็ติด rack นะฮะยางก็ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จเนี่ยจะน้อยลงแน่ๆแต่ว่าน้อยน้อยลงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามาติดตามกัน นะครับเอาละครับสรุปปิดท้ายก็คือ Volvo เนี่ยตอนนี้ผมว่าเขามุ่งหน้าไปทาง อี วี เต็มตัวแล้ว คือเลิกผลิตรถยนต์เครื่องยนต์ไปเลยนะครับและเนื่องจากว่ารถยนต์สัญชาติสวีเดนเนี่ยก็เป็นรถยนต์ที่ดีไซน์ได้สวย แล้วก็มีความปลอดภัยสูง พอมาจับมือเป็นลูกครึ่งกับจีนก็คือจีลี่เนี่ยมาเป็นผู้เขาเรียกควบคุมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทแม่แล้วมาถือหุ้นใน Volvo เนี่ยเพราะฉะนั้นการเอาเทคโนโลยีที่จีลี่มีคือการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามาใส่เข้าไปในรถยนต์หรูทันสมัย แล้วก็ปลอดภัยอย่าง Volvo เนี่ยถือว่าเป็นการ รวมที่ดีนะครับแล้วก็แน่นอนเมื่อเอา Volvo ไปเทียบกับ อี วี ค่ายอเมริกันอื่นๆเนี่ยผมว่าก็เผลอๆตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว top top แล้วนะครับเพราะว่าแซง Tesla ได้จุดศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยจุดหนึ่งวินาทีเนี่ยถือว่าก็จะเรียกว่าทัดเทียมกันดีกว่านะไม่ได้บอกว่าแซงหน้าอะไรมากนะครับแต่ว่าการพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ผมว่าเขา Volvo เขามองแล้วว่า performance ของ Volvo ที่เขาออกมารุ่นใหม่ๆจะต้องทัดเทียมกับ Tesla หรืออาจจะแซงหน้า Tesla ในอนาคตก็ได้นะครับเพราะเรื่องความแรงนี่ Volvo ตัวท็อปนี่เขาแรงมาตั้งแต่อดีตที่เป็นเครื่องยนต์แล้วสำหรับคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ๆนะครับที่ต้องการออกรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกเนี่ยเจ้า อี เอ็กซ์ สามสิบ นี่ก็ถือเป็นคันหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนในยุโรปหรือในอเมริกาเพราะตอนนี้เขาออกแบบเหมือนกับพอออกเอ่อรูปออกอะไรมาโอ้ทุกคนฮือฮานะครับและที่สำคัญมันมีอัตราเร่งที่เร้าใจบนท้องถนนปรูดปราดไม่แพ้ Model Y Performance เลยชนะไปจุดหนึ่งวินาทีเนี่ยก็เรียกว่ามีความว่องไวสูงแล้วก็ขนาดเล็กหาที่จอดง่ายนะครับแล้วก็ยังมีสเปซพื้นที่พอที่จะพาใครไปไหนมาไหนหรือยัดของเข้าไปข้างหลังเก็บเดินทางไปนู่นมานี่ได้ระยะทางเฉลี่ยประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับมีความหรูหราแบบมินิมอลนะครับแน่นอนเจ้า All Wheel Drive Volvo นี่ก็มีความปลอดภัยเพิ่มเติมทั้งในเรื่องของการขับขี่ในสภาวะอากาศทั้งฝนตกหนักหิมะอะไรอย่างเงี้ยก็ขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถ ทำงานได้ดีในสถานการณ์ทุกสถานการณ์นะครับทาง Volvo บอกมาอย่างนั้นนะก็ถ้ามาไทยแล้วก็ทำราคาได้อยู่ในระดับที่เอื้อมถึงเนี่ยผมก็สนใจแล้วครับ เอาละครับวันนี้ได้มารู้จัก แล้วก็ทำความเข้าใจเจ้า Volvo คู่แข่งของ Tesla ที่กำลังออกมาผมว่าเขามาถูกทางแล้วใครชอบคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนฝูงได้ตามสบายเพราะว่ายอดไลค์ยอดคอมเมนต์เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับแม้ว่างานประจำเนี่ยจะยุ่งมากๆเลยช่วงนี้นะครับเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของ robotics ที่กำลังเป็นตลาดขาขึ้นอยู่เหมือนกันก็ต้องใช้เวลาในการทำงานกับมันเยอะพอสมควรเอาละครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
TechAutoTalk.